สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การระบาดของไวรัส COVID-19 ตอนนี้ถือเป็นสถานการณ์ร้ายของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ มีมากกว่า 85 ประเทศที่มีการระบาดอยู่ มีผู้ติดเชื้อมากกว่า 90,000 คนทั่วโลกครับ แล้วก็นี่ถือว่าเป็นการระบาดครั้งใหญ่นะครับ ในรอบศตวรรษเลยก็ว่าได้ครับที่เกิดขึ้นในโลก อย่างไรก็ตามครับ มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่สามารถทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ล่วงหน้าได้นานก่อนที่จะเกิดขึ้นมากถึง 9 ปีครับ
On day one, there were 2 people, and then 4, and then 16. In 3 months, it's a billion. That's where we're headed.
การเสียชีวิตของนักธุรกิจหญิงที่เพิ่งเดินทางกลับจากฮ่องกงนะครับ แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดไวรัสปริศนาที่สามารถติดต่อกันโดยการสัมผัส นี่อาจจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด แต่จริงๆแล้วครับนี่เป็นฉากเปิดเรื่องของภาพยนตร์สะเทือนขวัญปี 2011 เรื่อง Contagion ผลงานของสตีเฟน โซเดอร์เบิร์กและก็มือเขียนบทสกอตต์เบิร์นซึ่งตอนนี้ภาพยนตร์กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งนะครับ ทั้งยังติด 10 อันดับใน iTunes Top Movie List รวมกับหนังออสการ์ของปีนี้ไม่ว่าจะเป็น Joker Once Upon a Time in Hollywood รวมถึงเจ้าของรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอย่าง Parasite ด้วยครับ ประเด็นที่ถูกพูดถึงนอกจากการที่หนังจะสามารถบรรยายสถานการณ์การติดเชื้อได้อย่างแม่นยำอีกหนึ่งอย่างที่หนังพูดถึงแล้วก็ถูกต้อง นั่นก็คือเรื่องของต้นตอเชื้อไวรัสที่ในเรื่องชื่อว่า MEV1 หนังบอกว่าจุดกำเนิดที่แท้จริงแล้วมาจากค้างคาวที่เป็นชนิดพิเศษที่อาศัยอยู่ในเมืองอู่ฮั่นครับ
Is there any way someone could weaponize the bird flu? Is that what we're looking at?
Someone doesn't have to weaponize the bird flu.
Watch this. It's transmission, so we just need to know which direction.
หลาย คนนะครับ ต่างตกใจกับความแม่นยำที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เขียนรายละเอียดไว้ในอดีตนะครับ แต่สกอตต์เบิร์นคนเขียนบทบอกว่าเขาไม่ได้แปลกใจเลยครับ สิ่งที่เขาเขียน ขึ้นไม่ใช่
Whenever I feel like I'm bumping up against something, the best tool you have, you start researching it.
เรื่องแต่งนะครับแต่เป็นสิ่งที่ นักระบาด วิทยาทั่วโลก รู้กันดีมาก่อนหน้า นี้แล้วครับ
So because the thing.
โดยเฉพาะที่ปรึกษาบทภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเอียนลิปกินและก็ลา รีไบเรน
In a single sentence
ซึ่งทั้งสองคนเคยได้ฉายาว่า
and in a single talk
เป็นคุณหมอนัก ล่าไวรัส
for the first time. Let me just review.
ก็บอกว่าจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
Why do we need good news in Contagion?
เกิดขึ้นจากความต้องการที่อยากจะ ให้ภาพของ
So you'll recognize this is the
การระบาดสมจริงที่สุด
end of the movie,
บทภาพยนตร์เลยเขียนขึ้นจาก
but international health regulations
ข้อมูลการระบาดที่มีทั้งหมดในโลกในช่วงเวลานั้นครับ
to encourage digital.
ไม่ว่าจะเป็นการระบาดของไข้สมองอักเสบในปี 1999 ในมาเลเซีย หรือการระบาดของไข้หวัด H1N1 ในอเมริกา อย่างไรก็ตามครับเบิร์นคนเขียนบทก็บอกว่าอาการต่างๆของเชื้อไวรัส
We're really on an epidemiological knife edge here.
MEV1 ที่ถูก เขียนขึ้น
We're right at the moment where
จริงๆแล้วมี ความร้ายแรง
the next 2 weeks will probably tell us, is this going to be a
กว่าสิ่งที่คาดการไว้ ครับ ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนที่ถูกแต่งเติมขึ้นในฐานะบทภาพยนตร์เพื่อให้หนังมีความน่าติดตามมากขึ้นนั่นเองครับ
explosive
Get back in your car. We're not sick.
It's figuring us out faster than we're figuring it out.
อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่คนเขียนบทแล้วก็ที่ปรึกษาด้านบทภาพยนตร์ของ Contagion นะครับต้องการสื่อพวกเขาไม่ได้บอกเลยนะครับว่าไวรัสจะเป็นหายนะของโรคเขามองว่าอีกเรื่องหนึ่งต่างหากที่อาจจะทำให้พวกเราต้องประสบปัญหาหนัก ไม่ว่าจะเป็นการหวาดวิตกของประชาชน
Water we drink.
การกักตุน ข้าวของที่จริงๆแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้
And in fact, CDC and partners identify about one new pathogen
ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ประชากร
each year. We investigate about one new one each day, one new investigation and global levels who are working to track what's happening so that we can prevent this from happening.
เสี่ยงต่อ การติดเชื้อ มากขึ้นไป อีกเมื่อต้องไปต่อ คิวเข้าซื้อสินค้านั้น ที่สำคัญครับแม้ว่าเทคโนโลยี เรื่องการตรวจวินิจฉัยโรคจะดีขึ้น
There basically are a few things that we do in public health.
แต่ว่าภาพ รวม ระบบสาธารณสุขในโลกปัจจุบันตอนนี้กลับแย่ลงครับโดยเฉพาะการป้องกันโรคติดต่อซึ่งมักจะถูกตัดงบประมาณเป็นหน่วยแรกๆแม้แต่ในสหรัฐนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ก็เพิ่งตัดงบประมาณส่วนนี้ทิ้งไปสกอตต์เบิร์นผู้เขียนบท
We detect signals so that
Contagion บอกกับสื่อนะครับว่าโครงสร้างสาธารณสุขเป็นสิ่งพื้นฐานที่เรามักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญในยุคนี้มักจะนำงบประมาณไปลงกับส่วนอื่นๆมากกว่า แต่เราจะเริ่มมารู้ตัวครับเมื่อทุกอย่างกำลังจะสายเกินไปแล้วนั่นเองครับ
As of last night, there are 32 cases.
พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ